ความพอดีสำหรับมือใหม่ สำหรับชาวพุทธ ความพอดีคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกเรื่องในชีวิต รวมถึงการปฏิบัติธรรม ก็ต้องมีความพอดีในหลายๆส่วน แต่ความพอดีเป็นเรื่องที่แต่ละท่านต้องแสวงหาให้ตนเอง ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว เพราะความพอดีในแต่ละบุคคลก็อาจจะไม่เหมือนกัน และต้องปรับเปลี่ยน ประยุกต์ ยืดหยุ่น ตามปัจจัยที่เปลี่ยนไป เรามาดูประเด็นเรื่องความพอดีจากหลากหลายคำถามตัวอย่าง ดังนี้ คำถามที่หนึ่ง เวลายกมือสร้างจังหวะ หรือเดินจงกรม หรือการสร้างความเคลื่อนไหวอื่นๆ ควรทำเร็วหรือช้าแค่ไหน คำตอบ แต่ละท่านต้องหาความพอดี ซึ่งลองผิดลองถูกได้ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ประเด็นคือ เร็วหรือช้าแค่ไหนที่ท่านรู้สึกต่อการเคลื่อนไหวได้ชัดเจน ในบางกรณีถ้าเคลื่อนไหวช้ามากไป จะทำให้เกร็งกล้ามเนื้อ ทำให้รู้สึกเครียด หรือบางกรณีถ้าเคลื่อนไหวเร็วเกินไป ก็ทำให้รู้สึกตัวไม่ชัดเจน เป็นต้น เพราะฉะนั้น ในแต่ละบุคคล แต่ละสถานการณ์ก็ไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เวลาฝึกฝนนานๆ แล้วรู้สึกง่วง ก็อาจจะเปลี่ยนจังหวะเคลื่อนไหวให้เร็วขึ้น เพื่อให้หลุดออกจากความง่วง หรือเวลาเราเผลอคิดแล้วไม่รู้ตัว เราก็อาจจะเคลื่อนไหวให้ช้าลงสักนิด เพื่อดึงใจให้ออกมาจากความคิด เป็นต้น ไม่จำเป็นต้องรักษาความเร็วให้เท่าเดิมเสมอไป เร็วขึ้นบ้าง ช้าลงบ้าง ปรับได้ตามความเหมาะสม ตามสถานการณ์ คำถามที่สอง ควรฝึกฝนมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน ใช้เวลานานแค่ไหน ให้มันต่อเนื่องนานแค่ไหน คำตอบ หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ทั้งการฝึกในรูปแบบและนอกรูปแบบ ผสมผสานกันไป ให้มันต่อเนื่องเท่าที่จะทำได้ ลองหาความพอดีให้กับวิถีชีวิตของตนเอง เช่น เมื่ออยู่ที่บ้านหรือสถานที่ที่อำนวย ก็อาจจะใช้เวลาฝึกฝนในรูปแบบให้นานหน่อย หรือหากมีเวลาแค่ไม่กี่นาที ขณะทำธุระอยู่นอกบ้าน กำลังนั่งรอหรือยืนรอคิวอะไรอยู่ ก็มีสติกับการสร้างจังหวะเล็กๆน้อยๆได้ โดยจะกำมือแบมือ หรือกระดิกนิ้ว เป็นต้น ครูอาจารย์เคยเปรียบเทียบว่า การฝึกเจริญสติเป็นเหมือนการสะสม เก็บเล็กผสมน้อย ให้มันทำให้มากๆบ่อยๆ มีเวลาเล็กน้อยก็ทำได้ อย่าท้อ อย่าคิดว่าทำเล็กๆน้อยๆแล้วไม่มีผลอะไร เมื่อเรารู้สึกตัวครั้งหนึ่ง เปรียบเหมือนโยนกระสอบทรายลงแม่น้ำหนึ่งใบ กระสอบทรายเล็กๆทุกกระสอบมีคุณค่า ทุกกระสอบทำหน้าที่เล็กๆของมัน แต่พอสะสมมากเข้า กระสอบทรายก็จะสูงใหญ่ขึ้น จนขวางกั้นแม่น้ำที่เปรียบเหมือนกิเลส ตัณหา อุปาทาน ที่คอยพัดพาจิตใจเราได้ ขอให้เชื่อมั่นเช่นนี้ คำถามที่สาม เคลื่อนไหวแบบสบายๆ หรือเคร่งครัด จดจ่อ มากน้อยแค่ไหน ทำแรงๆ หรือทำเบาๆ คำตอบ ครูอาจารย์บอกว่า ในการฝึกฝนของมือใหม่ มันจะมีการยื้อยุด เข้าเข้าออกออก รู้รู้หลงหลง เป็นปกติ บางครั้ง ทำแบบสบายๆ แล้วรู้สึกเพลินมากเกินไป เม่อลอย หรือเคลิ้มหลงไปกับความคิดโดยไม่รู้ตัว หรือเคลิ้มหลับเป็นต้น ก็ให้แก้โดยทำความรู้สึกตัวให้แรงขึ้น หรือเน้นมากขึ้น เพื่อให้กลับมารู้ชัดเจนขึ้น จะได้หลุดออกมาจากความเพลิน ความเคลิบเคลิ้ม หรือในทางตรงข้าม บางครั้งเราจดจ่อ หรือเพ่งกับการสร้างจังหวะมากไป เกร็งมากไป ก็ให้แก้โดยทำให้เบาลง ปล่อยใจให้สบายขึ้น ความรู้สึกตัวที่พอดี คือความพอดีระหว่าง ไม่จดจ่อ ไม่เพ่ง ไม่เครียด กับการสร้างจังหวะมากเกินไป และไม่เผลอคิด ไม่ปล่อยใจเคลิ้ม หรือฟุ้งออกไปข้างนอกมากเกินไป รวมทั้งความพอดีระหว่าง ไม่เคร่งครัด บีบคั้นตัวเองมากเกินไป จนเคร่งเครียด อึดอัด เข็ดขยาดต่อการฝึกฝน แต่ก็ไม่ปล่อยตัวให้ขี้เกียจ สบายมากไปจนเคลิ้มหลับ หรือหลงเพลินไปกับความสบาย หรือหลงจมไปกับความคิดโดยไม่รู้ตัว ในการฝึกฝน ถ้าเหนื่อยหรือเครียดเกินไป ก็ให้หยุดพัก แล้วไปทำอะไรอื่นๆให้ผ่อนคลาย เมื่อใจโปร่งสบายแล้ว ก็ค่อยกลับมาฝึกฝนใหม่ สำหรับมือใหม่ อย่าเพิ่งท้อถ้ายังปรับจูนหาความพอดีไม่ได้ ให้หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะปรับจูนหาความพอดีได้มากขึ้นเรื่อยๆ คำถามที่สี่ ท่าทางการเคลื่อนไหว การสร้างจังหวะ ควรใช้ท่าทางแบบไหน ผสมผสานกันยังไง คำตอบ ณ ตอนนี้ผู้ฝึกฝนมือใหม่คงทราบแล้วว่า ในการฝึกฝนเราสามารถปรับประยุกต์ทุกอย่างได้ตามความพอดีของแต่ละท่าน รวมถึงท่าทางในการฝึกก็สามารถผสมผสานหรือประยุกต์ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้อิริยาบถเดิมๆนานเกินไป หากเริ่มรู้สึกเหนื่อยๆ เบลอๆ ง่วงๆ หรือรู้สึกตัวไม่ชัด ก็เปลี่ยนอิริยาบถได้ เพื่อให้มันตื่นตัวขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ทุกคืนก่อนหลับ ท่านอาจจะนอนกระดิกนิ้วมือเป็นจังหวะไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเคร่งเครียด จนหลับไป พอตื่นมาตอนเช้า อาจจะลืมมีสติรู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหวไปบ้าง แต่พอไปยืนแปรงฟันเกิดนึกได้ขึ้นมา ก็กลับมารู้สึกกับการเคลื่อนไหวของมือที่ถือแปรงสีฟัน กลับมารู้สึกตัวกับการแปรงฟัน พอไปอาบน้ำ ใจก็มัวแต่คิดว่าวันนี้จะใส่เสื้อผ้าชุดไหน พอนึกได้ว่าใจไม่อยู่กับปัจจุบันอีกละ ก็กลับมามีสติกับการอาบน้ำ ในระหว่างวันก็มีสติกับการเคลื่อนไหวร่างกายบ้าง หลงลืมไปบ้าง ก็ไม่เป็นไร พอตอนบ่ายไปธนาคาร ระหว่างรอเข้าคิว ห้าถึงสิบ นาที ก็กระดิกนิ้วสร้างจังหวะไปด้วย หรือเอามือเคาะขาตัวเองเล่นๆเป็นจังหวะ หรือจะกำมือแบมือ เป็นต้น พอตอนหัวค่ำอยู่ที่บ้าน สะดวกที่จะฝึกฝนในรูปแบบ ก็นั่งยกมือสร้างจังหวะไป หากรู้สึกง่วงก็เปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรมแทน หรือเปลี่ยนไปสร้างอิริยาบถอื่นๆ เป็นต้น คำถามที่ห้า ครูอาจารย์ในแนวทางของหลวงพ่อที่หลายท่าน มีการอธิบายบางเรื่องต่างกันไปบ้าง หรือมีกลเม็ดในการสอนและการฝึกต่างกันไปบ้าง ทำให้ผู้ฝึกฝนมือใหม่รู้สึกสับสน คำตอบ ให้ถือเสียว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติทางโลก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เพราะการอธิบายเป็นภาษาพูดหรือภาษาเขียนในเรื่องเดียวกัน ก็สามารถอธิบายได้ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ภาษา สำนวน ลีลาต่างๆ หรือคนอ่านคนฟังเอง รับรู้เรื่องเดียวกัน แต่ก็สามารถตีความได้ต่างกัน นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ แต่ละครูอาจารย์อาจจะมีเทคนิคที่ต่างกันไปบ้าง เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลก ถ้าเราฟังคำสอนของอาจารย์ท่านหนึ่ง แล้วอาจจะไม่เข้าใจ ลองฝึกฝนตามก็แล้ว ก็ยังไม่เข้าใจ แต่พอได้รับรู้คำสอนจากอาจารย์อีกท่านหนึ่ง เรากลับเข้าใจ อย่ายึดติดอย่างจริงจังเกินไปกับการใช้ภาษา การอธิบายความ ประสบการณ์ของครูอาจารย์ที่ต่างกันไป เพราะความต่างกันไม่ได้หมายความว่ามีคนหนึ่งสอนถูกและต้องมีอีกคนหนึ่งสอนผิด ไม่ใช่แบบนั้น ให้ใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้รอบคอบรอบด้าน ที่สำคัญคือ แก่นหรือหลักการในการฝึกฝนก็มีหัวใจหลักๆอยู่ไม่กี่อย่าง ให้จับหลักใหญ่ๆไว้ ส่วนเทคนิคหรือกลเม็ดปลีกย่อยของอาจารย์แต่ละท่านอาจจะต่างกันไปบ้าง ก็ให้ผู้ฝึกฝนมือใหม่พิจารณาเลือกดูว่าตัวเราเองเข้าใจการสอนของอาจารย์ท่านไหน เราก็เลือกเอาแนวทางนั้นไปลงมือฝึกฝน ทุกประเด็นที่ยกมาและอีกมากมายหลายประเด็นที่ไม่ได้กล่าวถึงในโอกาสนี้ ล้วนแต่ต้องหาความพอดีของแต่ละท่าน ปรับประยุกต์ให้เหมาะกับแต่ละเหตุปัจจัยแต่ละสถานการณ์ และขอฝากทิ้งท้ายไว้ว่า แนวทางของหลวงพ่อเทียน เน้นภาคปฏิบัติ คือต้องฝึกฝนอย่างถูกต้อง และหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ เพื่อไปพบเจอสัจธรรมด้วยตนเอง จึงไม่ได้เน้นมากนักในด้านทฤษฎี ตำรา วิชาการ แต่ผู้ฝึกฝนก็ควรรู้เรื่องเหล่านั้นไว้บ้าง เพื่อประกอบความเข้าใจ ให้เอาความคิดวิเคราะห์ และความรู้ที่ได้จากการฟังการอ่าน เป็นแค่ส่วนประกอบ แต่ให้เอาการลงมือทำ ให้เอาการฝึกฝน ให้เอาความรู้สึกตัวหรือสติ เป็นหลักนำในทุกเรื่องไป